สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ford Ranger รุ่น XL Plus นะครับเป็นตัว cab นะราคาขายที่ 729,000 บาทนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีการตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้นะครับทำการติดสกู๊ปนะครับ เฮสกู๊ปเนี่ยจะเป็น ทรงฟิตนะครับก็ทำสีดำนะครับตัดสีแดงนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นดำด้านนะครับ ตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นโลโก้เลือกเป็นรูปม้านะครับก็ถ้า ลูกค้านะครับต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับหรืออยากได้สีแบบไหนนะครับแจ้งเราได้เลยนะครับทางบอยก็ทำการตกแต่งให้ตามใจผู้ใช้อยู่แล้วนะครับ ตัวรถนะครับด้านหน้านะครับทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะครับชุดกันชนหน้าใหม่นะเป็น ตัวของ Raptor นะครับกระจังหน้าก็ ทรง Raptor เนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำอักษร FORD นะครับสีดำตัดขอบสีแดงนะแล้วก็มีไฟ LED นะครับ3จุดสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ ตัวกันชนหน้านะครับก็ทำเป็นสีดำเงาตัดดำด้านแล้วก็ชั้นล่างจะเป็นสีบอลนะครับ ตัวไฟหน้านะครับคันนี้นะครับทำการ เพิ่มเติมนะครับแต่งเพิ่มเติมนะก็ทำเป็นไฟ LED นะครับมีไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะแล้วก็ ไฟหน้านะครับเป็น ไฟวงแหวนนะครับพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับเพิ่มความสว่างนะครับเป็น LED ให้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะที่ยังไม่ได้เปิด ไฟเลี้ยวนะครับแบบนี้ ตัวรถเนี่ยจะมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกพิเศษนะไฟตัดหมอกคันนี้จะเป็น2สี นะครับ2สีอันนี้บอยทำการเปิดแบบสีเหลืองให้นะครับแล้วก็ไปเปิดแบบสีขาวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะเปิดได้เป็น2สีนะอันนี้ให้ดูมุมกว้างๆแบบนี้นะครับนี่ หล่อไหมหล่อนะครับ แล้วก็ คิ้วล้อนะครับก็รับกับชุดหน้าของ Raptor นะครับมาดูในส่วนของล้อกับยางบ้างนะครับคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนนะครับล้อกับยางใหม่นะครับ ก็ ลายก็จะเป็นลายก้านวายนะครับเหมือนก้านวายนะตัดสีบรอนเงินนะครับใส่ยาง all terrain นะครับเป็นของซูแม็กนะ โทษทีครับล้อแม็กเนี่ยเป็นแม็ก18นะซีรีส์นะครับอยู่ที่26560 R18 นะครับแม็ก18นะครับแม็กลายก้านวายสีเงินแบบนี้เลยนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นลาย เสือนะครับ ถ้าบ้านเราก็เรียกอะไรพยัคฆ์นะ สีเทานะครับ ด้านบนใส่ในส่วนของราวหลังคานะครับมีกันศาสตร์นะครับติดให้นะครับ ตรงกระจกจะมีไฟเลี้ยวนะครับเป็น LED แบบนี้นะครับมือเปิดนะครับใส่ ตัวครอบนะครับกันรอยนะแล้วก็จะมีในส่วนของบันไดข้างนะครับ ที่มาจากโรงงานจะเป็นสีดำนะครับ ด้านในนะครับไปดูด้านนึงนะครับด้านในก็ทำเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังนะแบบนี้นะครับปักคำว่า Ranger นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะถ้าใครกำลังมองหาอยู่เนี่ยรถพวก cab นะครับ แบบนี้ใช้งานนะครับ แต่งเท่ๆแบบนี้ก็สามารถ ดูรีวิวของบอยได้เลยนะครับ ก็มีตกแต่งหลายรุ่นหลายแบบนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อ แอปพลิเคชัน Ford Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับแอปพลิเคชัน Ford เนี่ยก็สามารถที่จะดูตำแหน่งพิกัดของรถได้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้ก็มีการติดตั้งในส่วนของ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านท้ายนะครับ มีเปลี่ยนไฟท้ายเป็น LED นะครับ แล้วก็คาดท้ายนะครับคาดท้าย อักษร FORD นะครับ สี ดำตัดสีแดงนะครับ แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงนะครับ เปลี่ยนกันชนท้าย โทษทีไม่ใช่เปลี่ยนนะ เรียกว่าติดเพิ่ม เพราะรุ่นนี้ไม่มีกันชนท้ายมานะครับ ติดเพิ่มนะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับหูลากสองฝั่งสีแดงนะครับ นี่ครับ โอ้โหเรียกว่าเท่มากๆเลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวบอยไปเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ที่มันเป็น2 step ให้ดูนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็น2 step ก็คือสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสี ขาวนะครับต้องบอกว่าไฟตัดหมอกเนี่ยมันเป็น งานไม่ใช่ของงานศูนย์นะ เป็นงานของ ซัพพลายเออร์นะครับนี่ครับ ก็จะมีลูกเล่นมากกว่านะครับนี่ครับเป็นไฟตัดหมอก LED สีขาวแบบนี้ ก็ถ้าอย่าลืมนะครับสนใจรถรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือโปรโมชั่นต่างๆ ได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่า add ID Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ